สวัสดีครับผู้ฟัง วันนี้เรามาเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจมากๆ ที่มีผู้ฟังท่านหนึ่งส่งมาให้เรานะครับ
สวัสดีค่ะ
คือมีทั้งบทความจิตวิทยา บทสัมภาษณ์นักบำบัด แล้วก็กระทู้ในเว็บบอร์ดที่แชร์ประสบการณ์ตรงกันเลย
อืม
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยวนอยู่กับเรื่องเดียวเลยครับ ที่ผมว่าทุกคนต้องเคยเจอแน่ๆ ก็คือเรื่องคนไม่จริงใจ
เป็นหัวข้อที่ใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาลองกลั่นเอาแก่นความรู้จริง ๆ จากข้อมูลทั้งหมดนี้ออกมาว่า เราจะปกป้องใจตัวเองยังไง โดยที่ไม่ต้องแบบกลายเป็นคนขี้ระแวงไปซะก่อน
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้คือการสร้างความแข็งแกร่งจากข้างใน ไม่ใช่การไปสร้างกำแพงใส่คนอื่น แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะรักษาพื้นที่ปลอดภัยทางใจของเราเอาไว้
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือนักจิตบำบัดหลายท่านเขาตั้งคำถามนี้ครับ ว่าคนไม่จริงใจเนี่ยจำเป็นต้องเป็นคนเลวเสมอไปไหม
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากเลยค่ะ
เพราะปกติเวลาเราโดนใครทำไม่ดีใส่ เราก็จะติดป้ายไปเลยว่า คนนี้ไม่ดี แต่ข้อมูลที่เราได้มามันชวนให้มองลึกลงไปกว่านั้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ ในทางจิตวิทยา ซึ่งก็ตรงกับงานวิจัยหลายชิ้นที่เรามีนะคะ พฤติกรรมที่ไม่จริงใจเนี่ย ส่วนใหญ่มันมีรากมาจากสิ่งที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
อย่างแรกที่เจอบ่อยมากๆก็คือ ความกลัวการถูกปฏิเสธค่ะ
อ๋อ
บางคนเขากลัวว่าถ้าแสดงตัวตนจริง ๆ ออกไปแล้ว คนอื่นจะไม่ยอมรับ ก็เลยต้องเหมือนสร้างหน้ากากขึ้นมาเพื่อให้อยู่รอด
อืม อืม
หรือบางทีก็มาจากความต้องการการยอมรับที่สูงมาก จนยอมทำทุกอย่างให้ตัวเองดูดี หรือแม้กระทั่งบาดแผลในอดีตก็มีส่วนด้วยนะคะ
แปลว่าบางทีหน้ากากที่เขาใส่ ไม่ได้มีไว้เพื่อหลอกเราเป็นหลัก แต่เพื่อป้องกันตัวเอง
อาจจะเป็นอย่างนั้นได้เลยค่ะ แต่ตรงนี้มีจุดที่สำคัญมากที่นักบำบัดทุกท่านย้ำตรงกันเลยนะคะ
ครับ
คือการเข้าใจไม่ได้เท่ากับการยอมรับพฤติกรรมนั้นๆ
อ๋อ อันนี้สำคัญ
เราเข้าใจที่มาที่ไปของเขาได้เพื่อที่เราจะได้ไม่เจ็บ แต่เราไม่จำเป็นต้องยอมให้พฤติกรรมนั้นมาทำร้ายเราค่ะ นี่คือหลักการข้อแรกของจิตวิทยาเชิงบวกเลย คือเห็นใจผู้อื่นได้ แต่ต้องไม่ทอดทิ้งตัวเอง
เป็นการวางกรอบความคิดที่ดีมากเลยครับ คือมองเขาอย่างเข้าใจ แต่ก็กลับมารักษาขอบเขตของเราเอง
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอเราเข้าใจเบื้องหลังแล้วคำถามต่อมาที่หลายคนอยากรู้เลย แล้วเราจะรู้ได้ยังไง
อืม
ในกระทู้ต่างๆ นี่คือเต็มไปด้วยตัวอย่างเลยครับ ซึ่งพอจะสรุปเป็นสัญญาณเตือนที่เห็นบ่อยๆ ได้เหมือนกัน
ค่ะ และการสังเกตสัญญาณพวกนี้นะคะ จุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อไปจับผิดนะ แต่เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าความตระหนักรู้หรือ awareness ให้กับตัวเอง
เป็นเหมือนเซ็นเซอร์ภายในของเรา
ใช่ค่ะ ให้รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะระวังตัวมากขึ้น
จากข้อมูลที่รวบรวมมานะครับ พฤติกรรมที่คนพูดถึงซ้ำๆกันก็จะมีข้อแรกเลย ชัดสุด คำพูดกับการกระทำไม่ตรงกัน
อืม อันนี้คลาสสิกเลย
พูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างตลอด ข้อ 2 คือ ชมแบบมีวาระซ่อนเร้น แบบว่าชมเราต่อหน้าคนเยอะๆให้ตัวเองดูดี แต่ลับหลังอาจจะพูดกดเรา
ค่ะ
แล้วก็ข้อ 3 ที่เจอบ่อยมากคือ เขาจะโผล่มาเฉพาะตอนที่ต้องการผลประโยชน์จากเราเท่านั้น
ใช่เลยค่ะ ประเด็นคือสัญญาณพวกนี้มันมักจะไม่ได้มาแค่ครั้งเดียวนะคะ แต่มันจะมาเป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นซ้ำๆ
อ๋อ ต้องดูเป็น pattern
ใช่ค่ะ แต่มีประโยคนึงจากบทความที่ดิฉันว่าทรงพลังมาก อยากจะเสริมตรงนี้ คือการที่เรามองคนพลาดไปบ้างเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราโง่นะคะ
ครับ
แต่การที่เรายังกล้าเปิดใจเชื่อคนอื่นอยู่เนี่ย คือสัญญาณของหัวใจที่ยังอบอุ่น และยังมีความหวังต่างหาก
โอ้โห เป็นประโยคที่ให้กำลังใจดีมากครับ เพราะคนส่วนใหญ่จะโทษตัวเองก่อนเลย
อืม
เอาล่ะครับ หลังจากเข้าใจธรรมชาติและเห็นสัญญาณเตือนแล้ว ตอนนี้มาถึงหัวใจสำคัญเลย แล้วจะรับมือยังไง จากข้อมูลทั้งหมดเราสกัดออกมาเป็น 4 กลยุทธ์หลัก ๆ ครับ
ค่ะ
กลยุทธ์แรกที่ผมว่ามันลึกซึ้งมากเลยนะ คือการแยกตัวตนของเราออกจากพฤติกรรมของเขา
ใช่เลยค่ะ แนวคิดนี้ในทางจิตวิทยาเราเรียกว่า self worth independence หรือคุณค่าในตัวเองที่เป็นอิสระ
คุณค่าในตัวเองที่เป็นอิสระ
หมายความว่าคุณค่าในตัวเรามันเป็นสิ่งคงที่ค่ะ มันไม่ได้เพิ่มขึ้นเพราะคำชม และก็ไม่ควรจะลดลงเพราะการกระทำแย่ๆของใคร
อืม
การที่ใครสักคนไม่จริงใจกับเรา มันสะท้อนปัญหาของเขา ไม่ได้สะท้อนว่าเราบกพร่องตรงไหนเลย
เป็นเหมือนเกราะป้องกันชั้นแรกเลยนะครับ แต่ในทางปฏิบัติมันก็ทำยากนะ เวลาโดนคำพูดไม่ดีใส่ มันก็อดรู้สึกแย่ไม่ได้อยู่ดี มีเทคนิคที่เป็นรูปธรรมไหมครับ
มีค่ะ เทคนิคที่นักบำบัดแนะนำบ่อยๆ คือการฝึกคุยกับตัวเองหรือ self talk ค่ะ
คุยกับตัวเอง
ใช่ค่ะ พอเกิดเรื่องขึ้น แทนที่จะคิดว่าฉันทำอะไรผิด ให้เราหยุดแล้วบอกตัวเองเลยว่า นี่คือพฤติกรรมของเขา มันสะท้อนตัวตนของเขาไม่ใช่เรา คุณค่าของเรายังอยู่ครบ การทำแบบนี้ซ้ำๆจะช่วยได้มากค่ะ
โอเค เข้าใจเลยครับ เหมือนเป็นการ reframe ความคิดในหัวเรา มาต่อกันที่กลยุทธ์ที่ 2 นะครับ การตั้งขอบเขตโดยไม่ต้องเกลียด อันนี้ก็พูดง่ายแต่ทำยากเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ หลายคนจะรู้สึกว่าการตั้งขอบเขตมันดูเป็นการเผชิญหน้า
ใช่ครับ
แต่จริง ๆ แล้วการตั้งขอบเขตไม่ใช่การประกาศสงครามนะคะ มันคือการแสดงออกถึงการเคารพตัวเองหรือ self respect
การเคารพตัวเอง
เป็นการบอกตัวเองและคนอื่นอย่างสุภาพว่าพื้นที่ทางอารมณ์ของเรามีค่า และเรามีสิทธิ์ที่จะปกป้องมันค่ะ
แล้วขอบเขตที่ว่านี่หน้าตามันเป็นยังไงได้บ้างครับ เพราะผมไปเจออีกบทความหนึ่งที่เขาแย้งว่า การตั้งขอบเขตแบบฝรั่ง อาจจะใช้ไม่ได้กับวัฒนธรรมที่เน้นความเกรงใจแบบบ้านเรา
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากค่ะ และนี่คือความท้าทายเลย
อาจจะทำให้เราดูแข็งไปเลย
ใช่ค่ะ ขอบเขตในวัฒนธรรมแบบเราอาจจะไม่ใช่การพูดตรงๆว่าอย่าทำแบบนี้ แต่อาจจะเป็นการตั้งขอบเขตเชิงพฤติกรรมและข้อมูลแทน
อ๋อ ยังไงครับ
เช่น การลดระดับการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว ไม่ต้องเล่าทุกเรื่องในชีวิตให้เขาฟังอีกต่อไป หรือการจำกัดเวลาและพลังงานที่จะให้คนคนนี้ ลดเวลาส่วนตัวลง เหลือแค่ความสัมพันธ์ในระดับที่จำเป็น
อืม อืม
และที่สำคัญมากคือ การไม่เข้าร่วมวงจรพฤติกรรมที่เป็นพิษ เช่น ถ้าเขาเริ่มนินทาคนอื่น เราก็แค่ฟังเฉยๆ หรือขอตัวไปทำอย่างอื่น นี่คือการตั้งขอบเขตแบบนุ่มนวลแต่ได้ผลค่ะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนเป็นการเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้น ซึ่งก็นำมาสู่กลยุทธ์ที่ 3 เลยครับ คือใช้สติมากกว่าอารมณ์
ถูกต้องค่ะ คนที่ไม่จริงใจมักจะเก่งในการดึงเราลงไปในสนามอารมณ์ของเขา ไม่ว่าจะเป็นการยั่วให้โกรธทำให้รู้สึกผิด
ใช่เลย ดราม่าเก่ง
ถ้าเราตอบสนองด้วยอารมณ์ปุ๊บ เราก็จะตกอยู่ในเกมของเขาทันที มีประโยคหนึ่งที่ทรงพลังมากจากข้อมูลของเรานะคะ เขาบอกว่าคนที่สงบได้คือคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้
อืม แต่การไม่ตอบโต้เนี่ย มันไม่เท่ากับว่าเรายอมแพ้เหรอครับ
ตรงกันข้ามเลยค่ะ บางครั้งการไม่ตอบโต้ คือการเลือกที่จะไม่ลดระดับตัวเองลงไปเล่นในเกมของเขา และนั่นคือชัยชนะที่สง่างามที่สุดแล้ว
ชัยชนะที่สง่างามที่สุด
มันคือการบอกเป็นนัยยะว่าเกมของคุณไม่มีผลกับฉัน ซึ่งมักจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเสียศูนย์ได้มากกว่าการที่เราไปเถียงด้วยซ้ำ
โห อันนี้จริงมากเลยครับ มาถึงกลยุทธ์สุดท้ายข้อที่ 4 ครับ เลือกโฟกัสคนที่จริงใจกับเรา ข้อนี้ดูเหมือนจะเบสิกสุด แต่ผมว่าอาจจะทรงพลังที่สุดก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
แทนที่เราจะเสียพลังงาน 90%ไปกับคนไม่จริงใจแค่คนเดียว ลองหันกลับมามองคนที่รัก และหวังดีกับเราจริง
เรื่องนี้มันเชื่อมโยงกับกลไกสมองเราโดยตรงเลยค่ะ ที่เรามีสิ่งที่เรียกว่า negativity bias หรืออคติเชิงลบ
ๆ อคติเชิงลบ
คือสมองเราถูกสร้างมาให้จดจำเรื่องลบๆ หรือเรื่องที่เป็นภัยคุกคามได้ดีกว่าเรื่องดีๆ เพื่อความอยู่รอด
อ๋อ ครับครับ
ดังนั้นการถูกทำไม่ดีจากคนคนเดียว มันเลยอาจจะดังกว่าเสียงเชียร์จากคนอีก10คนได้ง่าย ๆ ค่ะ
เท่ากับว่ามันไม่ใช่แค่การคิดบวก แต่เป็นการฝึกสมองเพื่อสู้กับค่าเริ่มต้นของมันเลย ผมเจอศัพท์คำหนึ่งในบทความน่าสนใจมากครับ เขาเรียกสิ่งนี้ว่า attentional hygiene
สุขอนามัยของความใส่ใจ
ใช่ครับ คือการเลือกอย่างตั้งใจเลยว่า จะเอาความใส่ใจของเราไปวางไว้ที่ไหน
เป็นคำที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ มันคือการบริหารจัดการทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของเรา ซึ่งก็คือพลังงานและความคิดให้ถูกที่ถูกทาง
พอเราเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดนี้แล้ว มันเหมือนกับว่าทุกครั้งที่เราเจอคนไม่จริงใจ จริง ๆ แล้วเราไม่ได้เสียไปเปล่าๆเลยนะครับ
อืม
มันมีบทเรียนซ่อนอยู่เสมอ สิ่งที่เราได้กลับมาคือ 1. ความชัดเจนในการมองคน เราจะเริ่มเห็นรูปแบบที่คุณว่าได้เร็วขึ้น
ใช่ค่ะ
2. คือความแข็งแรงทางใจที่เพิ่มขึ้น และ 3 คือเราจะมีภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ที่ดีขึ้น
นั่นคือการเปลี่ยนมุมมองจากผู้ถูกกระทำไปเป็นผู้เรียนรู้ได้อย่างสมบูรณ์เลยค่ะ ประสบการณ์เหล่านี้จึงไม่ใช่บาดแผล แต่คือบทเรียนที่ทำให้เราฉลาดขึ้นในการใช้ชีวิต
อืม
ให้เราเห็นคุณค่าของความจริงใจที่แท้จริงจากคนรอบข้างได้ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วย
ใช่เลยครับ และนั่นก็เป็นการสรุปเส้นทางของเราในวันนี้ได้ดีมากเลยนะครับ เราได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจสาเหตุเบื้องหลัง รู้จักสัญญาณเตือน แล้วก็ได้เครื่องมือ 4 อย่างในการปกป้องใจตัวเอง ผมต้องขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ให้เวลากับตัวเองในการสำรวจเรื่องนี้ไปพร้อมกับเราครับ
สุดท้ายนี้ดิฉันอยากจะฝากข้อคิดที่กลั่นออกมาจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันนั้นนะคะ โลกใบนี้อาจจะมีคนไม่จริงใจอยู่เสมอ และเราอาจจะเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้ แต่เราอย่าให้พฤติกรรมของพวกเขามาเปลี่ยนแปลงแก่นแท้ที่ดีงามในตัวเราไป
ครับ
ขอให้เราจงอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ จงใจดีแต่ไม่ไร้ขอบเขต และขอให้จำไว้เสมอค่ะว่า ความจริงใจของคุณคือพลังไม่ใช่จุดอ่อน
ขอบคุณสำหรับข้อคิดปิดท้ายที่ยอดเยี่ยมมากครับ และสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาผู้ฟังไปก่อน ขอให้ทุกท่านได้พบเจอแต่ความสัมพันธ์ที่จริงใจ และทำให้จิตใจเติบโตนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ